สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Luminous Fantasy เกมมือถือแนว Idle RPG จัดทีมเหล่าฮีโร่ผจญภัยในโลกแฟนตาซี เปิดใหม่ของทางค่าย x7game ทาง x7game นะผมได้ทำการแจกโค้ดไอเทมมากมายสำหรับผู้เล่นใหม่ครับผมรับตัวละครฟรีแล้วก็ reroll ตัวละครฟรี ไม่อั้นนะครับผม สำหรับวิธีการดาวน์โหลดท้ายคลิปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะผมใครที่ล็อกอินเกมวันแรกนะครับผมให้เรามากดรับที่จดหมายตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ เราก็จะได้รับเพชรแล้วก็ทองแล้วก็ตั๋วกาชา10ใบเนาะ แล้วก็มากดรับอีกหนึ่งจดหมายครับผมนี่เลย จะได้รับตัวละคร ธาตุแสงนะผมระดับ SSR นะเนี่ยตัวนี้ สุดตึงเหมือนกันนะครับผมสามารถปั้นใช้ยาวได้เลยนะครับ ก็รับตั๋วกาชาอีก10ใบแล้วก็ ทรัพยากรต่างๆอีกมากมายเนาะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
แล้วก็แจก reroll หาตัวละครฟรีครับผมตรงนี้ นี่ ครับ ช่องแรกแล้วก็ช่องที่2เนาะจะเป็นตัวละครระดับ SSR นะครับผมนะเราสามารถ reroll ได้ฟรี 30 ครั้งนะผมนะจนกว่าเราจะหาตัวละครที่เรา ต้องการหรือว่า พอใจนะครับผมกดได้เลยนะครับ reroll ไปครับ เห็นไหม กดไปครับ จะเป็นตัวละครระดับ 5 ดาวเนาะ SSR ด้วยเฮ้ยออก2ตัวครับผมเนี่ยหวานเจี๊ยบแบบนี้ กดรับตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ แล้วก็ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ reroll ได้เหมือนกันกด reroll ได้เลยครับ30 ครั้งเหมือนกันครับผมอ้าวโอ้โห2ตัวครับ หวานเจี๊ยบครับผมกดรับตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผมนี่ตรงนี้ก็ทำ quest เอาแล้วเนี่ยตรงนี้ นะครับอันนี้ก็จะเติมกันนะ ประมาณนี้ครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะรับฟรีนะครับผม สำหรับที่การเล่นให้เรามาที่ตรงนี้ครับ เกมนี้เราจะเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะทุกคนนะอย่างเช่นของผมด่าน52เห็นไหมครับนี่ แล้วก็จะมีรางวัลไอดอลให้เรากดรับเนาะกล่องสมบัติตรงนี้ครับกดที่เข้าไป รางวัล Idle ครับผมมันจะสูงสุดอยู่ที่ 12 ชั่วโมงนะ เราสามารถกดรับได้เลยนะครับผม แล้วก็จะได้รับพวกทรัพยากรต่างๆนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีนะครับผมรางวัล Idle นะผมมันจะบอทให้เราฟรีเนาะ120 นาทีหรือว่า 2 ชั่วโมงนะ 1 วันเราสามารถกดรับได้ 5 ครั้ง จะใช้เพชรในการรับนะครับผมกดรับได้เลยครับ ได้รับทรัพยากรต่างๆเนาะ อัพเลเวลด้วยครับผม โอเคครับ ให้เรามาที่การท้าทายตรงนี้ครับ เกมนี้เราสามารถจัดทีมต่อสู้ได้สูงสุด 5 ตัวละครนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวละครหลักของเราเนาะ ตัวละครหลักของเราครับผมจะมีหน้าที่ในการใช้ skill ตรงนี้เห็นไหมครับ เราสามารถเลือกใช้ skill ได้เลยเนาะ ให้เราเล่นไปเรื่อยๆก่อนเนาะ มันก็จะปลดล็อกให้เราเองนะครับผม skill พวกนี้เนาะ หลาย skill นะ กดเลือกได้เลยครับผมในการจัดทีมนะครับผม ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนตัวละครลงมาครับผม แล้วก็กดติ๊กเข้าไป กดเปลี่ยนตรงนี้ครับ นี่ สามารถกดเลือกตัวละครที่เราต้องการที่จะแทนที่ได้เลยนะครับผม สำหรับตัวละครของเกมนี้ก็จะมีทั้งหมด 5 ธาตุนะครับผมก็จะมีธาตุแสง ธาตุมืด ธาตุลม ธาตุไฟ แล้วก็ธาตุน้ำนะครับ แล้วก็ สายอาชีพของตัวละครก็จะมีสายโจมตีกายภาพ สายโจมตีเวท สายยิงไกล สายเจาะเกราะ แล้วก็สายซับนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูระบบการต่อสู้นะครับ ก็จะมีระบบ auto ตรงนี้เห็นไหมครับ โจมตีอัตโนมัติเนาะ แล้วก็จะมีระบบเร่งความเร็วสูงสุดอยู่ที่คูณ 5 นะครับ แนะนำให้ใช้แค่คูณ 3 ก็พอแล้วนะครับ ภาพโคตรสวยบอกเลยเกมนี้ ชนะครับผม เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับผม ภาพสวยนะทุกคนนะ แนว Idle RPG นะครับ ต่อสู้ในโลกแฟนตาซีนะ กราฟิกสกิลครับผมอลังการนะ พอเราชนะก็จะได้รับทรัพยากรต่างๆนะครับทุกคน ก็ได้รับ EP ของเลเวลตัวละครหลักของเราเนาะ ปุ่มตรงนี้ครับผมก็จะเป็นปุ่มในการ ผ่านด่านอัตโนมัตินะทุกคนนะ ตรงนี้กดได้เลยนะครับ ก็จะนับ 3 วิเนาะ มันก็จะพาเราผ่านด่านไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ จนกว่า ทีมของเราจะสู้ไม่ไหวนะครับ แล้วก็จะมีของรางวัลตรงนี้เห็นไหมครับ ขวามือ เรากด รับได้เลยเนาะ ถ้าเราผ่านด่านไปเรื่อยนะ มันจะมีให้เรากดรับอยู่เนาะ นะครับผม แล้วก็ของรางวัลตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้ถ้าเราผ่านด่านนะผมตามที่ระบบมันกำหนดเนาะเห็นไหมครับ ด่าน 10 ด่าน 20 ด่าน 30 อะไรพวกนี้เนาะเห็นไหมครับ เราสามารถกดรับของรางวัลได้เลยนะครับผม ในการผ่านด่านทุก 10 ด่านนะครับ แจกเยอะนะครับ บอกเลย เกมนี้ โอเคครับ ก็จะมี โหมดเนื้อเรื่องเนาะตรงนี้ story นะครับ ที่เข้าไปได้เลย นะครับหมวดเนื้อเรื่องก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ ให้เราพูดคุย NPC นะแล้วว่ากดตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะพาไปเล่นเนื้อเรื่องของเกมนะ อันนี้แนะนำให้เล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆก่อนนะ แล้วเราค่อยเข้ามาเล่นก็ได้นะครับผมนะ ตัวละครหลักของเราครับผมเราสามารถใส่พวกเครื่องรางได้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ จะเป็นการเลื่อนขั้นนะครับผมนะให้เราใช้กุญแจตรงนี้เนาะในการเลื่อนขั้นนะครับผม ถ้าเราเลื่อนขั้นครับผมมันก็จะบวกค่า stat ต่างๆให้กับทีมของเราด้วยนะครับ แล้วก็ จะมีนะครับผมให้เราใส่ skill นะตรงนี้เห็นไหมครับ skill นะครับผมที่มันจะช่วยเราโจมตีนั่นเองนะครับ สามารถกดตีบวกอะไรพวกนี้ได้หมดนะแล้วก็จะมีการใส่ costume หรือว่า skin เนาะเนี่ยตรงนี้นะครับมันก็จะบวกค่า stat ต่างๆให้เราด้วยเนาะ แล้วก็พวกระบบอื่นๆก็ เราปลดล็อกนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูระบบตัวละครตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เรามีอยู่ในทีมนะครับผมเกมนี้เราสามารถ จัดทีมได้สูงสุด5ตัวละครเนาะ นะครับ ระบบอัปเกรดตัวละครนะผมก็จะมีนะครับในการ บอกรายละเอียดต่างๆของตัวละครเนาะเห็นไหมครับอย่างเช่นตัวนี้ จะเป็นนะครับผมสาย sup นะครับผมตรงนี้เนาะ สาย sup แล้วก็จะเป็นธาตุแสงนะครับ6ดาวนะตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น skill ของตัวละครเนาะ4 skill นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการ up level ตัวละครนะครับกด up ได้เลยเห็นไหมครับ นะครับตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นการใส่ อุปกรณ์ต่างๆกับตัวละครนะครับผมเอาไม่ใช่ จะเป็นการอัพดาวตัวละครนะทุกคน อัพดาวตัวละครนะตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นการใส่อุปกรณ์ของตัวละครนะครับ ต่อมานี่ก็จะเป็น skill นะครับผม แล้วก็จะมี costume นะ skin ด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นประวัติของตัวละครนะ เราสามารถนะผมปรับเปลี่ยนได้นะกดตรงนี้นะถ้าเราจะปรับเปลี่ยนตัวละครนะครับ เอาตัวอื่นมาแทนได้นะครับ เลือกได้เลยนะครับแล้วก็จะมีให้เราจัดทีมนะเดี๋ยวตรงนี้ นะครับ ตัวละครก็หลายตัวนะคนนะสำหรับเกมนี้นะเห็นไหมครับ แบ่งเป็นทั้งหมด5ธาตุเนาะ5ธาตุนะครับ แสงมืด ลมไฟน้ำนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวละครต่างๆนะครับตัวละครก็ ระดับสูงสุดก็จะอยู่ที่ระดับ UR นะครับทุกคน นะครับ มีหลายตัวครับผม นี่ บูคองก็มานะครับ เทพีน้ำแข็งก็มาครับ หลายตัวครับผมบอกเลยครับ นี่ก็เราสามารถสุ่มหาได้จากตู้กาชานะครับผม แล้วก็จะมีระบบ Arena PVP เนาะ Battle ตรงนี้ครับ Arena PVP ก็จะวัดที่ค่าพลังนะครับ เราสามารถ ท้าทายได้เลยเนาะ ท้าทายได้10 ครั้งต่อวันนะครับผมกดท้าทายได้เลยครับจัดทีมครับ กดไป กดเร่งความเร็วคูณ5ได้เลยครับเรียบร้อยครับ พอเราชนะก็จะได้รับ เลื่อนอันดับเนาะแล้วก็ จะเป็น เหรียญเกียรติยศนะเอาไว้แลกของในร้านค้าอารีนานะครับผมพวกร้านค้าอะไรตรงนี้เนาะเห็นไหมครับ ร้านค้าต่างๆก็จะมีการจัดอันดับเนาะ ranking นะครับผม แล้วก็จะมี dungeon ประจำวันเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับให้เราฟาร์มหาทรัพยากรต่างๆเนาะตรงนี้นะครับ ปลดล็อกไปเรื่อยๆเนาะถ้าเราขาดเหลือทรัพยากรไหนๆก็สามารถเข้ามาฟาร์มหาได้ในส่วนนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกาชาปองครับตรงนี้ กาชาปองก็จะมีทั้งหมด2ตู้เนาะ ตู้นี้จะเป็นตู้หาตัวละครตู้นี้จะเป็น ตู้หาอาวุธพิเศษนะครับผม โอเค ตัวละครนะครับ ตัวละครนะครับผมก็จะมีทั้งหมด3ตู้นะทุกคนนะตู้แรกจะเป็นตู้ ขั้นสูงเนาะตู้ที่2จะเป็นตู้ การันตีตัวละครนะครับที่อยู่หน้าตู้นะเห็นไหมครับ ตู้ที่3ก็จะเป็นตู้ในการ เลือกตัวละครได้เนาะนะครับที่เป็นกิจกรรมนะทุกคนนะก็จะมีให้เราเลือก3ตัวเนาะระดับ UR นะทุกคนนะครับมันจะการันตีเนาะสุ่มครบ70ครั้งการันตีได้เลยนะผม1ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่ม ตู้นี้ดีกว่านะครับผมนะมีโอกาสออกตัวละคร5ดาวหรือว่าระดับ SSR นะครับ เรามาดูเรทการออก ตรงนี้ไหม ดู นี่ครับผมเรทการออก 7% นะครับผม 7% ระดับ UR อยู่ที่ 0.0067% นะครับ ถือว่าโคตรน้อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันครับผมตรงนี้ มาครับ ปึ๊บ10 โลครับแอนิเมชันก็จะประมาณนี้ครับผม ปึ๊บ ข้ามได้ไหมโอเคการ์ดส้มไหมอ้าวการ์ดส้มครับผม ธาตุลมครับ ธาตุลมนะทุกคน5ดาว SSR ครับผม10 โลแรกก็มาแล้วครับผม นะครับออกการ์ดส้มนะครับได้เลยนะ เดี๋ยวสุ่มอีก10ครั้งครับผมมา โอ้โหไม่ออกครับผมการ์ดม่วงนะ SR นะครับ อันนี้ก็ลองมาสุ่มดูนะครับทุกคนนะสำหรับเลกาชาปองก็ไม่ได้แย่นะสำหรับพวกตัวละคร SSR นะครับผมออกโคตรง่ายบอกเลย เรามาเล่นดูนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมต่างๆเนาะ ก็จะเป็นกิจกรรมล็อกอินนะครับ15 วันนะครับเห็นไหมวันแรกแจกตัวละครตัวนี้นะครับวันที่2แจกกล่องเลือกตัวละครนะครับ วันที่3แจกตัวละครระดับ UR วันที่4แจกตั๋วกาชา30ใบ วันที่5แจก ตั๋ว กาชานะครับแบบเลือกฝ่ายนะวันที่6แจกกล่องเลือกตัวละครวันที่7แจก ตัวละครระดับ UR นะครับ 15 วันนะครับ แจกอย่างเยอะบอกเลยครับผมนี่ นะครับอย่าลืมกดเข้ามารับกันด้วยนะ รางวัลล็อกอิน 15 วันตรงนี้นะครับ แจกโคตรเยอะ แล้วก็ จะเป็น กิจกรรมเติมเงินครั้งแรกเนาะตรงนี้นะครับ ได้รับตัวละครฟรี นะครับผมแล้วก็ จะเป็นกิจ 7 วันเนาะตรงนี้ แล้วก็เช็คอิน 7 วันนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับแจกตัวกาชาทุกวันนะ วันละ 10 ใบนะครับ แจกโคตรเยอะบอกเลยครับผม นี่ แจกเพชรแจกอะไรมากมายเนาะ แล้วก็แจกตรงซองจดหมายตรงนี้เนาะที่ผมบอกไปนะครับ แจกตัวละครเห็นไหมครับธาตุแสงตรงนี้เนาะ แล้วก็เกมนี้ครับผมมี gift code แจกนะ ให้เรามาที่รูปโปรไฟล์ครับ ที่รูปยิ้มตรงนี้ โค้ดหาได้จากไหนนี่เลย สวัสดิการ ของขวัญนะครับ กดการป้อนข้อมูลครับ ให้เรากดติ๊ก มันก็จะคัดลอกให้เราเนาะเรากดวางตรงช่องนี้ได้เลยครับผม กดเติมโค้ด อันนี้ผมเติมไปแล้วนะครับ แล้วก็ x7 Game ผมก็จะมีฟังก์ชันต่างๆให้เราใช้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการเพิ่มความเร็ว แปลภาษา แล้วก็ booster คลิกอัตโนมัติ อะไรพวกนี้ก็ลองใช้ดูนะครับผม ต่อไปผมจะสอนวิธีการเติมเงินผ่านแอป X7 Game นะครับ ให้ทุกคนเลือกแพ็คที่ต้องการที่จะเติมได้เลย อย่างเช่น ผมจะเติมแพ็คนี้ครับ กด เติมได้เลยครับ 6 หยวนเนาะ แพ็คเติมครั้งแรกครับ ติ๊กเข้าไป ก็จะขึ้นหน้าต่างชำระเงินนะครับ มันก็อาจจะมีส่วนลดคูปองให้เราอยู่เนาะสำหรับเกมนี้นะครับ เติมขั้นต่ำ6หยวนขึ้นไปนะ กดยืนยันครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นชำระเงิน 14 บาทนะครับทุกคน เห็นไหมครับ ให้เรามากดเปลี่ยนชำระเงินตรงนี้ วิธีการชำระเงินก็จะมีให้เราเลือกสกุลเงินเลือกเป็นเงินบาทไทยนะครับ แล้วก็ วิธีการชำระเงินก็จะมีผ่าน True Money Wallet Bank Transfer PayPal นะครับ แนะนำให้เลือกเป็น True Money Wallet เนาะสะดวกกว่าอื่นนะครับ กดติ๊กแล้วก็กดย้อนกลับครับ แล้วก็กดชำระเงินได้เลยครับผมประมาณนี้ ลองมาเล่นดูครับผมสำหรับเกม Luminous Fantasy นะครับ เป็นเกมแนว จัดทีมเหล่าฮีโร่ผจญภัยในโลกแฟนตาซีนะครับ เปิดใหม่ของทางค่าย X7 Game นะ ใครที่ชื่นชอบแนวจัดทีมต่อสู้ก็ห้ามพลาดนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมนะครับ ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ พอเราเข้าไปที่หน้าดาวน์โหลดของเกม Luminous Fantasy แล้วนะครับ สิทธิพิเศษที่เราจะได้รับ ได้รับ gift code ทั้งหมด 7 gift code นะครับผมนะ จะเป็น gift code แจกตัวละคร แจกตัวกาชานะครับผมนะ แล้วก็จะได้รับส่วนลด เติมเงินนะครับผม คูปองเนาะ เติม 6 หยวนขึ้นไปครับผมมีส่วนลดเห็นไหมครับ ตามนี้เลยนะ แล้วก็เกมนี้จะเป็นแนว Idle RPG นะครับผม จัดทีมเหล่าฮีโร่ผจญภัยในโลก แฟนตาซีนะครับ ให้เรามากดดาวน์โหลดตรงคำว่า Open ตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดเสร็จ ทำการติดตั้งครับ ติดตั้งเสร็จกดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ